เอาแล้ว
งุ่มนี้เราก็ได้ยิงปลาหวังก็เลยเออนี่นี่
มันอยู่ที่ละ หางุ่ม นั่นอุ้ยเป็นยังไง
อุ้ยยังไงล่ะอ่ะ
ไหนล่ะ
มันต้องเฮียเฮียสบาย อ๋อ
นี่เด้อ ไม่ได้กินหรอกไม่ได้กินหรอก
ผลงาน ไอ้สายอย่าเหยียบอย่าเหยียบเฮียอย่าเหยียบเฮีย อย่าเหยียบเฮีย
เรียนวิธีแล้วครับบานนี้เศร้าสาละวานแหวอย่างเดียวละบานนี้
ยามที่ละครับบัน
นั่นดิ
ไปไง
ไปชื่อน้อย
ว้ายเหยียบเท้ามัน
ตายแล้วบัน ขึ้นหนาแค่เด็แจ๊กแจ๊ก เช็ดออกเลย
ไปยังไงล่ะ บ่มีเว้ยน้อง
คือภาษา
มีมีมีน้องมีบ่มีหรอก
ตั้งแหงบ่ถึงบ่วะ
ผุ่นนะเอาน้องเอาใหญ่เลย
มึงไปนี่มั้ง
ผุ่นนั่นน้ำปลานิ่นจะฟังนะ
เออ